หลายเรื่องเนี่ยท่านหลอกตัวเองหลอกไปหลอกมากลายเป็นหลงตัวเองและสัปดาห์นี้ครับจะเป็นสัปดาห์ที่เป็นมหากาพย์แห่งการพลิกไปพลิกมามางุมมางาหราเขียนด้วยมือและลบด้วยเท้าสัปดาห์นี้ครับการประชุมร่วมรัฐสภาจะได้เห็นครับว่าตกลงสูตรการเลือกตั้งจะใช้แบบบัตรสองใบหารห้าร้อยหรือกลับไปหารร้อยหรือจะไปไกลกว่านั้นคือกลับไปใช้บัตรเลือกตั้งใบเดียวท่านที่เคารพครับข่าวลือในทางการเมืองบางครั้งเนี่ยมันคือข่าวจริงที่มาก่อนเวลาอันควรเมื่อไหร่ก็ตามที่สามปอปิดห้องคุยเมื่อไหร่ก็ตามที่สามปอเรียกบรรดาพรรคร่วมนั่งร้านมาเจรจาต้าอวยในห้องมิดชิดเนี่ยไล่ถามเรียงตัวหลายต่อหลายครั้งครับมันเป็นเรื่องทุกครั้งการดำเนินการดังกล่าวเนี่ยอย่าไปใช้คำว่าก้าวก่ายแทรกแซงแต่ตั้งคำถามไปถึงว่านี่เป็นการสั่งการสั่งซ้ายหันขวาหันและที่พลิกไปพลิกมาเนี่ยเพื่ออะไรครับเพื่อจะช่วงชิงหยิบฉวยความได้เปรียบจากกติกาการเลือกตั้งเพื่อหวังจะสืบทอดอำนาจให้ยาวนานที่สุดอยู่มาแปดปีว่านานแล้วครับตอนนี้กำลังหาวิธีจะไปต่ออีกสี่ปีเป็นสิบสองปีแต่ประชาชนรู้ทันครับเป็นไปไม่ได้เลยครับที่แปดปีท่านจะทดลองงานแล้วยังไม่เก่งและสี่ปีต่อไปถึงเพิ่งจะมาเก่งอภิปรายไม่ไว้วางใจทุกครั้งพลเอกประยุทธ์ได้คะแนนเกาะกลุ่มท้ายๆทุกครั้งหรือแม้แต่ครั้งหลังบริหารจัดการจนคนเรียกว่า banana democracy ก็เป็นรองทั้งพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเป็นรองทั้งคุณอนุทินชาญวีรกูลสองคนนั้นเหมาะสมที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีมากกว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาหรือไม่